น่าเอาด่านหนึ่งให้เคลียร์ก่อนเนาะ
ใช่
เสียง โดนดูดฟราใครเป็นสีอะไรอะ
นี่เป็นสีเหลือง
เน่ข้างหน้าเป็นดอกไม้เน่มาข้างหลังข้างหลัง เน่น่าจะต้องกด
ข้างหลัง
W นะเอ้ยไม่ใช่นะเน่น่าจะต้องกดลูกศร
โอ้ยอะ
นี่เอ้ยเอ้ย
มันจะเฮ้ย
โอเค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 
เฮ้ย มันกระโดดยังไงเออจะ
เน่มาฝั่งนี้
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
มันกระโดดไงอ่ะนี่
มันโอ้ กดตัว W
เอ้ย
ไอ้
ขอโทษนะนี่ปูนี่
แน่จะเอาแครอทไม่ได้ เอามันเก็บแครอทยังไงอ่ะ
ไป เราอย่าเพิ่งเน่เน่อย่าเพิ่งเราเกาะตัวกันไปเกาะ
ได้ มาไป
เออ
อ่ะเออจ้ะ
เอา
หุย
ลงนะลงนะ
พูทีบ พูทีบได้ทำไม ก็ขึ้นมา ก็ขึ้นมาจ้าว้า ไอ้ ไอ้
สวยสวยสวย ปุ๊เก่งจนตัวสั่นเลยอะ ฮึบเนี่ยฮึบฮึบ
เออจ้ะ
ไอ้นี่กระโดดมันก็ตายเลย
เฮ้ยมา
เฮ้ย ไป เอาปูโดดแล้วนะ
ต้อง โดดด้วยนะ โดดดึงเลยดึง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 เลยดึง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 
เอือ
สองกระต่ายสายพันธุ์โมนาเดอะซีรีส์ วุ้ดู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  ขึ้นไปแล้ว
ไปปุ๊บ นั่นนั่นนั่นนี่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  โอ้โหนี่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  โอ้ยนี่พวกกำลังจะตาย แครอทนี่แครอทว่ะ ปูตกเอ้า ไม่ใช่ปูสินะ
ไม่ได้
ไปตายกันเถอะ
แม่ยังพี่ปูส่งสู่ความตายแต่แม่อยากตาย ไว้ฉันตาย โอ้ยแม่ตาย
ให้เน่ตายให้เน่ตาย แบบ
จริง
อะไรลื่นๆเฮ้ยปูยังไม่ได้ทำอะไรเลยปูไม่ได้ทำอะไรปูเปล่านะปูเปล่า
ไม่เมื่อกี้ไม่เลื่อนเมื่อกี้ไม่เลื่อนเลย
ไม่เห็น
ไม่ได้สำรวจแมป
เอาแกไปเลยไปเลย
เอ้ย เอ้ย แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ
โอ้โหอันนี้แย่มากอ่ะ เน่เน่เน่ปูอยู่ไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
ไปเถอะ
เน่ เดี๋ยวปูเข้าไปดูก่อน
ได้สู้ๆปู หัวโอ้ยหูจำน้ำแข็ง จึก จึก เอ้ยได้เลยได้เลย ไม่ใช่ปู โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยไม่ได้อ่ะ
My God นอน เอ้ยทำตัวแข็งไว้ทำตัวแข็งไว้แข็งไว้ลูกแข็งไว้เอ้ย
ไปไปไปได้แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเหมือนจะเข้าได้
ต้อง ค่อยๆอันนี้ป่ะต้องค่อยๆแบบว่าขึ้นลงขึ้นลงแบบว่าแบบเป็นม้าเกือบกลับเกือบกลับโอ๊ย
โอ้ ย อ้าว
อ้าว
อะไรอ่ะโอเคนี่พอไหม
ฮะ
พอไหม
พอเด้อพอ
ไป โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะไม่ไหวแล้ว
จริง
ตับแข็งเรียกได้ว่าตับแข็งไตวาย ระบบ Membership เปิดให้บริการแล้วนะคะ มี 3 ระดับด้วยกัน เริ่มที่ 50 บาท Moon Spirit จะมีสิทธิ์เข้าถึง Community และ 150 บาท Super Moon Fairy ได้รับสิทธิ์เข้าถึง Special Content และ 1,500 บาท Supreme Extra Moon Fairy อัปเกรดชุดให้ปูและรับของ handmade สุดพิเศษจากปูไปเลย อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ